สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Crazy Mine นะครับ โดยตัวเกม Crazy Mine นี้นะครับก็จะเป็นการมิ้นตัวละครนะครับ แล้วก็มิ้นตัว rig นะครับ ก็เป็นการสร้างห้องขุดเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมก่อนนะครับ ก็ โดย Crazy Mine นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยหน้าเว็บก็มีประมาณนี้ ส่วนตัวแพนไอพวก partner ก็ยังไม่มีเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองมาดูได้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกคือเราก็ต้องเป็นมิ้นตัวละครก่อนนะครับ แล้วก็มิ้นตัวไอตัว rig มาครับ เพื่อทำการต่อสู้กับตัวละครอะไรเงี้ยเป็น fight enemy นะครับ แล้วก็ได้ reward ก็จะเป็นตัวเหรียญตัวนี้ครับ เป็นเหรียญ power ตัวนี้ครับ ก็สามารถเอามาเคลมเป็นรางวัล reward ได้นะครับ โอเคครับ ส่วนช่องทางติดต่อก็จะมี Twitter Discord แล้วก็ Telegram นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนี่ครับที่จะต้องซื้อนะครับ ก็โดยตัวละครนะครับ มันจะเป็นระบบ Oracle ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วก็ศึกษาดูให้ดีนะครับ อันนี้ที่เราจะต้องแนะนำการเล่นก็คือบอกว่าเราจะต้องมีตัวละคร1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร1ตัวขั้นต่ำก็คือจะวาง rig พวกนี้ที่การขุดเนี่ยครับได้ประมาณ10ตัวเท่านั้นนะครับ ก็เราก็แรกๆก็มิ้นตัวละครสักตัวหนึ่งแล้วก็มา mint rig สัก5อันก็ได้หรือว่าสักอันหนึ่งก็ได้ครับแต่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมก็จะพาไปดูตัว whitelist ก่อนนะครับ ก็ตัวคอนเซปต์เกมครับก็เป็น Crazy Mining ครับก็คือเป็นเกมที่ผมบอกครับเป็นเกมแบบเกี่ยวกับการ play to earn ที่การขุด rig ขึ้นมานะครับ โดยเอา rig ตัวนี้ไปสู้กับตัวไอ้ monster ในเกมนะครับ ครับโดย Smart Contract ก็คือรันอยู่บนตัวไอ้ Binance นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า โอเคครับ Mining Room นะก็จะเป็นห้องที่สำหรับเอาไว้สร้างครับ คือทุกคนก็ต้องแบบว่าซื้อมิ้นตัวละครเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาสร้างตัวละครในเกม แล้วก็เอาไปมิ้นเพื่อทำการต่อสู้ประมาณนี้ครับเนี่ยเราจะมีตัวละคร ของเราหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกอาจจะวางหนึ่งตัววางได้20 rig เนี่ยแล้วก็ต้องดูพลังงานแต่ละตัวว่า ใช้พลังงานเท่าไหร่ไปสู้กับพลังงานเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว rig นะครับที่เราสามารถเปิดออกมาได้นะครับ ก็มีทั้ง common uncommon rare พวกนี้ก็มีแต่ละอย่างต่างกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคอนเซปต์ต่อเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแปลภาษาไทยดีกว่า ง่ายๆด้วย อันนี้นะครับ ก็ แป๊บหนึ่งนะครับ ไฟฟ้า electrical นะครับ ก็โดยตัวขุดที่เราเหรียญที่เราจะได้ชนะมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญใช้ตอนในเกมจะใช้โทเค็นชื่อว่า PWR นะครับ ก็เป็นเหรียญ power นะครับ คือตัวเหรียญเนี่ยครับจะมีราคาขึ้นลงตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ราคาเป็นกราฟนี่ครับมันมีขึ้นมีลงครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ก็ที่ประมาณ 24 บาทนะครับ1 power ตัวนี้ก็ประมาณ 26 บาทนะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ทุกครั้ง การต่อสู้หนึ่งครั้งเราต้องใช้พลังงาน สมมุติว่าตัวละครเรามีพลังงาน 100 อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะต้องใช้ 1 เหรียญต่อ 1 ครั้งในการต่อสู้คือ 1 energy นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่นะครับ คือ ทุกห้องนะครับก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ จะใช้พลังงาน 250 คือที่สามารถ deposit เข้าไปได้ในเกมนะครับ ก็คือแบบว่า คือเอาง่ายๆครับ1 energy จะเข้ากับ 1 BUSD ก็หรือประมาณ 30 บาทนะครับ ในการต่อสู้ตัวละคร 1 ครั้งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับที่เกมเขาอัปเดตขึ้นมาคือแบบว่า คือทุกๆ ครั้งอ่ะ มันจะมีห้องสำหรับการสร้าง rig หรือการตัวละครลงไปใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับคือทุกครั้งจะลงได้แค่ 60 รอบ พอครบ 60 รอบเราก็ต้องรื้อห้อง rig นั้นเพื่อทำลง rig ใหม่ เพราะว่ามันเป็นการระบบการ burn ครับ เพื่อไม่ทำให้ตัวเกมมันเกิด over supply นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็โรงงานที่ผมบอกจะเป็น mining นะครับ ก็จะคือเราจะมีตัวละครเราหนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวขุดที่เราจะต้องมิ้นเพื่อทำการเล่นเกมนะครับ นี่ครับแท่นขุดเจาะก็คือเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเลข ID นะครับ ก็เป็นระดับ rarity ของมันนะครับ แล้วก็มีสไตล์ก็คือรูปแบบของมัน แล้วก็ hash power ก็คือเป็นพลังที่ใช้ในการต่อสู้นะครับ ประมาณนี้ครับ โดยตัว rating ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมแปลภาษาอังกฤษหน่อย โอเคครับ ก็ crazy นะครับ ก็คือรู้สึกว่าจะได้จากอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ legendary epic rare แล้วก็ uncommon common พวกนี้ก็ได้จากการมิ้นนะครับ โดย legendary ก็มีแค่1%นะครับ ถ้าเปิดได้ก็จะดีมากเลยครับ ก็จะมีแรงขุดเยอะเห็นไหมครับ 200 300 เนี่ยเราก็สามารถเอาไปสู้กับตัวละครได้ โดยอันนี้ consult นะครับ NFT consult คือจะเป็นตัวละคร 1 ตัวที่สำหรับเอาไว้วาง rig นะครับ ก็ โดยขั้นต่ำ1ตัวนะครับ ก็คือจะวางได้ 10 rig แน่นอน แต่ว่าถ้าเราจะแบบจะวาง rig เยอะๆในตัวเดียวเนี่ยแบบเอาไปสู้ monster เยอะๆเนี่ยถ้าเกิดเราได้เปิดได้ตัวแบบตัวบอสหรือว่าตัว senior อะไรพวกนี้ก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือสามารถวาง rig ได้ 20 20 ชิ้น หรือว่า 30 ชิ้นขึ้นไปเนี่ยก็คือแล้ว power ก็จะเยอะขึ้นด้วยครับ มันแล้วแต่ตัวละครนะครับ โอเคครับ ส่วน inventory นะครับ ก็ในกระเป๋าเราก็จะเป็นตัว rig นะครับ ที่ถามว่าที่เราเปิดมิ้นออกมาเนี่ยครับ rig แต่ละ rig เห็นไหมจะมีพลังงานต่างกันเห็นไหมครับ crazy ระดับบ้าคลั่งก็200กว่า300อะไรเงี้ย230อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็มันจะไล่ระดับตามลงมานะครับ มีถุงมือทานอสมีอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับ โอเค ส่วนตัวไอ้ inventory ที่เป็นตัวละครนะครับ ก็ พลังงานก็จะต่างกันนะครับ จะบอกว่า เห็นนะครับพวก crazy อะไรพวกนี้เราก็จะสามารถมีพลังงานเยอะด้วย แล้วก็สามารถวาง rig ได้ถึง 40 rig นะครับ สูงสุดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พวก senior วางได้ 20 rig เช่นเราซื้อตัวละครเราไม่ต้องมีตัวละครเยอะมากก็ได้ แค่มีตัวละครหนึ่งตัว แล้วก็เน้นไปซื้อที่ rig อะไรก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ แต่ในกรณีที่แบบว่าเราอยากจะสร้างหลายห้องก็ต้องมิ้นตัวละครหลายตัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็จริงๆก็เริ่มแค่ตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับ โดยระบบการ burn ของเขาก็มีอีกอย่างนึงคือแบบว่าเราสามารถเอาตัว monster หรือว่าตัว NFT ตัวนี้นะครับ สามารถเอามามิ้นรวมกันคือเป็นการ burn ครับแบบว่าการฟิวชั่นเนี่ยครับ คือเอา common มารวมกันหรืออะไรเนี่ย rare มารวมกันก็ใช้เนี่ย burn การจะขึ้น rare ก็ต้องใช้ common 2ตัวอะไรประมาณนี้หรือว่า uncommon เนี่ยครับเป็นการ burn เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อการอัปเกรดอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็โดยต่อไปใน shop นะครับ ในอนาคตที่เขาจะวางขายแล้วก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ ถามว่าตัวแบตเตอรี่นี้จะช่วยอะไรคือแบบว่าเวลาทุกครั้งที่เราต่อสู้ใช่ไหมครับ มันจะต้องเสียพลังงาน แต่ว่าพอใช้ตัวแบตเตอรี่ก็พลังงานจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน Factory Hacking ก็คือแบบว่าในกรณีที่เราจะเปิดตัวละครใหม่หรือว่าจะมิ้นตัว rig ใหม่นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ Legendary เพิ่มขึ้น 1%แล้วก็ Epic เพิ่มขึ้น 3%นะ ก็จะเป็นไอเทมเสริมเหมือน option อะไรพวกนี้ครับ ส่วน Power Rental นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าพลังในการขุดเหรียญนะครับ ก็จะมากขึ้น 10%ประมาณ 24 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน Marketplace นะครับ ก็กำลังจะเปิดประมาณเดือนนี้แหละครับ ก็ใน quarter แรกนะครับ เราต้องลองดูกันไปนะครับ ไม่รู้เดือนนี้หรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าประมาณ quarter แรกนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงการ battle ให้ดูนะครับ คือทุกครั้งที่เราจะต้อง battle นะครับ ก็จะต้องใช้ energy ตามตัวละครที่จะต้องใช้แบบเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นชื่อตัวที่เราต้องต่อสู้เห็นไหมครับ ก็ต้องคู่ต่อสู้มีพลังงาน 100 แล้วก็ต้องมีพลังงานครึ่งหนึ่งของเขาครับ ถึงจะมีโอกาสสู้เขาได้ เช่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นขั้นขึ้นไปครับบอกว่า tier 1ก็ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ คือแบบว่าสมมติเรามี monster ตัวหนึ่งเอ้ยเป็น consult ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ต้องมี rig กี่ตัว สมมติว่าเรามี consult ตัวหนึ่งพลังงาน 200พลังงาน 200 ปุ๊บ แล้วก็ต้องมี rig อีก 500 รวมแล้วอีกเป็นพันเนี่ยเพื่อมาสู้กับตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าจะน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วก็มาสู้แล้วก็มีโอกาสชนะครับ ถามว่าตอนต่อสู้เห็นไหมเราต้องใช้ energy cost 6 อัน 6 6คูณ6คูณ30อ่ะ32อ่ะ33 ก็คือค่า cost ในการเล่นต่อหนึ่งครั้งครับ ก็จะใช้ประมาณ 6 เหรียญเห็นไหมครับ 6 เหรียญก็ประมาณ 200 บาท แล้วก็ผลรางวัลถ้าชนะเราก็จะได้ประมาณ 77 SPWER นะครับ แล้วก็มาดูราคาว่าอัตราการใช้ของเราเป็นไงครับ ก็ถ้าเกิดชนะได้ 77 ก็ประมาณ 2,000 แต่ว่าเราก็เสีย 200 เท่ากับก็ประมาณ 20%นะครับที่จะต้องเสียไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขุดแร่แต่ละอย่างนะครับ แต่เหมือนแบบการต่อสู้ครับคล้ายๆแบบ crypto mine นะครับ โอเคครับ ส่วน enemy นะครับ ก็ที่ผมบอกเนี่ย สมมุติว่าตัวนี้นะครับเขาก็เป็นการคำนวณว่าเราจะสามารถสู้ได้เท่าไหร่ เช่น เราได้ตัว consult ตัวหนึ่งพลังงาน 200 แล้วก็ตัวพวก rig อีก100หนึ่งก็เป็น 300 ใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราแบบเรามี 300 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูแบบเรามี 300เงี้ย ถามว่าพลังงานเราน้อยกว่า แต่ว่าถ้ามันเอาง่ายครับ ถ้าพลังงานเราเนี้ยของ energy ของเราเนี่ยมันมากกว่าเขา 50%ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสชนะเพิ่มขึ้น มันจะมี win rate ตรงนี้ครับ ถ้า win rate ของเรามันสูงถึง 8 คือตอนนี้มันสูงสุดแค่ max 88%คือเรามาสู้ชนะปุ๊บ ก็มีโอกาสได้ประมาณราคาประมาณนี้เลยครับ แล้วก็คิดเป็นตัวเงินได้เลยว่าสู้ประมาณนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ โดย rate ก็จะมีประมาณข้างล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ คือแบบว่าถ้าเกิด you have power 860 has power ใช่ไหมครับ แล้วก็ fight กับ tier 2ชื่อ Mr. Laser พลังงาน 13,000 เอ้ย 1,300 ใช่ไหมครับคือพลังงานน้อยกว่าประมาณเนี่ยก็คือแล้วก็มาคำนวณดูว่าพลังงานเราเท่าไหร่แล้วก็ win rate มันจะขึ้นแบบว่าเนี่ยครับ8,600หาร 1,300เท่ากับ win rate 66%ใช่ไหมครับเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับก็เราเวลาเราคำนวณดูว่าพลังงานเรามีเท่าไหร่มันจะมี rate ในเกมบอกเลยนะว่าเราจะมีโอกาสชนะเท่าไหร่ก็คือแบบว่าดูว่าพลังงานของเรามันมีเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นครับ ต่อไป reward นะครับ reward ที่ได้ก็จะเป็นตัว PWR นะครับก็เป็นเหรียญ power ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอามาเคลมขายได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเคลมให้ฟังก่อนนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราเริ่มเล่นวันจันทร์ใช่ไหมภาษีตอนแรกก็จะเป็น tax 50%แล้วก็จะลดทุก 10%ทุกวันนะครับ 5 วัน วันที่ 5 คือต้องเคลมแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่เคลมนะครับ ก็มันจะเพิ่มมันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ยอมเคลมภาษีของคนก็กลับมาให้50% อีกรอบหนึ่งเท่ากับว่า 5 วันเรามาเคลมทีหนึ่งคือเราก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 5 วันแล้วก็มาเคลมทีหนึ่งถ้าเกิดเราไม่เคลมก็ภาษีมันก็จะขึ้นไป 50 อีกทีหนึ่งเนี่ยคือมันจะเคลมได้แค่ทุกๆ 5 วัน หรือว่าจะเคลมผ่าน tax ก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะครับ มันก็จะ เสียไปเปล่าๆนะครับ อันนี้ในกรณีที่เขาพูดว่าถ้าเกิดเรามี 1 ID แบบพลังงานแบบไอ้ hash พลัง hash มารวมกันเกิน 4,000 นะครับ เช่นแบบว่า 1 ID เรามี 4,000 เราจะต้อง เขาเรียกว่ารางวัลจากการเคลมอะไรเงี้ยมันเสียเปอร์เซ็นต์1%นะครับ ก็ถ้ามี 8,000 ก็เสีย 2%อะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเกิดพลังงาน 20,000 เนี่ยมันก็ไม่ได้กำไรมากอะไร มันก็ขาดทุนแล้วแสดงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นหลายๆ ID จริงๆ ก็ไม่ควรจะพลังงานแบบเกินแบบ over ไปเงี้ยถ้าแนะนำก็สัก 8,000 หรือว่า ID สัก ID หนึ่งสัก 8,000 แล้วก็ไปสร้าง ID ใหม่อะไรประมาณนี้ก็เปิดกระเป๋าใหม่อะไรประมาณนี้ไม่ต้องแบบ เนี่ยเขายังบอกเลยว่าพลังงานเกิน 400,000 อะไรเนี่ยไม่ต้อง คือไม่ต้อง 100%อะไรเงี้ยไม่ต้องอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่ต้องแบบว่าเล่น ID เดียวแล้วก็เป็นวาฬอะไรเงี้ยครับ คือแบบว่า คือเขาก็มีโปรแกรมในการดักวาฬคือแบบว่า ทุกหาบัญชีอ่ะสมมติว่าเราเล่นแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆเงี้ย คือวันหนึ่งอ่ะ max จำกัดในการเคลมก็คือแบบว่าวันหนึ่งอ่ะสามารถเคลมได้ 4,000 4 SPWER คือแบบว่าในการเคลมหนึ่งครั้งอ่ะเต็มที่ max ก็คือได้ 4,000 ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นจนได้ 5,000 แล้วเนี่ย คือมันจะแบบ over supply อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าล็อก ก็เรียกไม่ใช่ล็อกก็คือต้องไปถอนอีกวันต่อไปในวันอีกวันหนึ่งเพื่อเป็น 4,000 เนี่ยคือให้ได้แค่ 4,000 นะครับเอาง่ายๆครับประมาณนี้ครับ ต่อไปทีมผู้พัฒนานะครับ ตอนนี้ก็เปิดหน้าแล้วก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นชื่อผู้ร่วมก่อตั้ง CEO นะครับมิเชลอะไรนะครับ อันนี้ก็จะยังไม่เปิดหน้าครับลิซ่านี่ก็ไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงนะครับเอาไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีเรมี่อะไรนะครับ ก็นักพัฒนาเว็บอะไรนี่โชคก็ลองมาดูประวัติของงานของเขาว่าเขาทำงานยังไงนะครับ โอเคครับ Play to Earn ก็อย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับ ก็เป็นภาพแอนิเมชันเนี่ยครับสู้กันเนี่ยครับเรามีพลังงาน1,600กู้สู้กับ1,600ก็มีโอกาสชนะอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็โอกาสชนะเยอะกว่าอยู่แล้วแค่ ชนะมากกว่าก็มีโอกาสได้รางวัลแล้วครับ ต่อไป roadmap นะครับ อันนี้ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เฟสที่ 1 อะไรพวกนี้ผ่านมาหมดแล้ว จนตอนนี้ผมพามาดูเฟสล่าสุดเลยก็คือช่วงของปีนี้นะครับ ก็คือแบบว่าตอนนี้นะครับ ปีไตรมาสที่ 1 ก็คือเปิดให้เล่นแล้วนะครับ มันเพิ่งเปิดเมื่อประมาณวันที่ 1 หรือวันที่ 3 วันที่ 3 มกราเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านประมาณ 20 วันแล้ว ก็เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูให้ดีนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยไตรมาสที่ 1 ก็เป็นการสวม NFT เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ เนี่ยครับภาษีวาฬเพิ่มขึ้นนึก 4%ทุก 1 power hashtag ก็คือแบบว่าไม่อยากให้คนแบบปั๊ม ID เดียวแบบเยอะๆ แล้วก็ทีเดียวไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิด Marketplace นะครับ แล้วก็เป็นการ Fusion NFT นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นโบนัสแท่น คือน่าจะเป็นโบนัสแท่นในการขุดนะครับ โอเคครับ ส่วนไตรมาสที่ 4 ก็ตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เขา list อยู่บน CoinMarketCap แล้วนะครับ แล้วก็ CoinGecko นะครับ ก็เนี่ยครับตัวเหรียญเนี่ยเป็น Crazy Mine นะครับ ก็สามารถมาดูได้ราคา 26 บาท ตอนแรกไป all time high ก็ประมาณ 46 แต่ตอนนี้โดยดูโดยตรงก็คือแบบกราฟมันก็มียกตัวสูงขึ้นก็แบบก็ต้องดูไปก่อนไม่รู้จะอยู่ได้ไหมยังไงก็ลองชั่งใจดูให้ดีนะครับ โอเค ต่อไป Tokenomics Tokenomics เขาค่อนข้างไม่รู้ว่าจะดีจริงไหมเพราะว่าเขาจะเอากำไรจากตัวเนี้ยน้อยมากแต่เป็นการหมุนเวียนของตัวในเกมมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว Tokenomics ให้ดู เอาวิธีดูกราฟนี่ครับก็เราดู Start here ตรงนี้ก็คือแบบว่าเราเป็น player ใช่ไหมครับ เราเล่นตรงนี้ ก่อนจะเล่นเกมได้ก็คือเราต้องซื้อ PWR แล้วก็ BNB ครับ ก็คือเราจะต้อง mint ตัว Consult แล้วก็ตัว mint ตัว Miner แล้วก็ mint Room ก็คือจะต้องเสียค่า power ต่างๆ มาเพื่อผ่านตรงนี้นะครับ ถามว่าค่ามิ้นก็ต้องเข้าไปในเกม Reward ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็ต้องอัปเกรดตัวละครอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสทุกอย่างเข้าไป Reward หมดเลย การเพิ่มการซื้อ Energy การ buy shop การเสียภาษี tax จะเข้าไปในเกมหมด แล้วก็จะเคลมออกมาแล้วก็เข้าตัว wallet ของเราอีกทีหนึ่งครับ ก็เป็นการวนเวียนของเรา tokenomics ทางนี้นะครับ ส่วนทีมผู้พัฒนาจะได้จากตรงไหนก็คือในกรณีการมิ้นนะครับ ก็คือจะแบ่ง 50%หนึ่งเข้าทีมผู้พัฒนาและอีก 5% อีก 50%ก็คือเป็นการ buy back นะครับ คือ buy back นี่หมายความว่าไงคือ buy back คือสินทรัพย์แบบซื้อตัวเหรียญ PWR กลับมา แล้วก็มาคืน reward อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อทำให้เหรียญมันคงมีมูลค่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ให้เกมมันแตกไว แล้วก็ ทุกทั้ง mining หรือการ room เนี่ยก็จะเข้าทีมผู้พัฒนาโดยตรงนะครับเนี่ยเป็นค่าอัปเกรดเขาแบ่งอาจจะเอากำไรประมาณสักเนี่ยครับครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้1 2 3 4 4ส่วนกับ4ส่วนเนี่ยคือเอา4ส่วนเนี่ยแบ่งเข้าผู้พัฒนาแล้วก็อีก4ส่วนเป็น reward pool สำหรับเข้าไปในเกมนะครับ ก็จะผู้พัฒนาก็จะได้ BNB เป็นผลตอบแทนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบภาพที่มีตอนนี้นะครับ ก็เป็น rig ต่างๆนะครับ จะมี สไตล์ต่างๆ หลายๆ เครื่องขุดสีทองเป็นเนี่ยมหากาพย์สวยๆเป็นถุงมือทานอสเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็มาดูได้เครื่องขุด BNB อะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ตรวจสอบผ่าน audit แล้วนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูได้แต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ rug pull หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ อันนี้ก็เป็นเพียงการแนะนำเกมเท่านั้น แต่ว่า ก็ลองชั่งใจดูครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเล่นนะครับ อันนี้ผมก็ว่าจะลงอยู่เหมือนกัน คือ อันนี้ผมล็อกอินกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับเราก็ซื้อแล้วก็ไป swap เหรียญมา PWR มาประมาณนี้ครับ เราก็คำนวณดูว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ที่ผมคำนวณไปเมื่อกี้นะครับ ก็ เนี่ยการมีตัวละคร1ตัว เราใช้ประมาณเอามันขึ้นเมื่อกี้อ๋อมันขึ้นถูกแล้วครับ ก็คือประมาณ 0.5 BNB ใช่ไหมครับ1ตัวละคร บวกกับไอ้37 PWR แล้วก็ อันนี้ก็เป็น 154 นะครับ กับอันนี้ 37เอาผมบวกให้ดูเลยก็ 30 มันจะเปลี่ยนตลอดนะครับ มันจะเป็น Oracle นะครับ บวกกับ 154 อ่ะ ก็ตี 191 ประมาณนี้ผมก็เลยเติมมา 200 200 power ประมาณนี้เผื่อไว้ก่อน แล้วก็ ใช้อีก 0.05 BNB กับ 0.02 ในการมิ้นก็คือผมจะต้องมีตัวละคร 1 ตัว แล้วก็เป็น mint rig นะครับ โอเคครับ โดยการคำนวณเมื่อกี้ที่ผมก็ อันนี้ที่ผมเอาไปซื้อตัว PWR นะก็ประมาณ 0.346 BNB นะครับ ก็ตกโดยรวมก็เรามาดูราคาของ BNB ตอนนี้นะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ 0.346 ก็ประมาณ 5,300 นะครับ ส่วนบวกอีก 3.3 บวกอีก 0.3 นะครับ ก็เป็นประมาณรวมทั้งหมดเป็น 6.4 6.46 นะครับ ที่ผมมิ้นออกมาแล้ว 6.4 6.46 BNB นะครับ ก็โดยรวมก็ราคาก็ประมาณ 10,000 กับอีก 50 บาทนะครับสำหรับการเริ่มต้น 1 ID แล้วก็มี 5 rig นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปมิ้นกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ ผมก็จะมิ้นให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูแล้วก็อยากจะลองดูได้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูให้ดีนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็กดตรงมิ้นตรงนี้นะครับ ก็สามารถ approve แล้วก็มิ้นได้เลยนะครับ ผมก็ล็อกอิน ใช้ตัวของ hardware wallet นะครับ เพื่อป้องกันในการนี้นะครับ เดี๋ยว PWR เดี๋ยวนี้ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ผมก็ยังงงทำไมไม่พอ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ผมแนะนำแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ส่วนตัวการเปิดเหรียญเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปนึงก็วันนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจสนับสนุนผมทาง การทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ครับ ก็สามารถ โดเนท ผ่านกระเป๋าไอตัวของ ไอ้นี้ได้เลยนะครับ ของผมทาง Topstory ตรงไอเป็น wallet ข้างล่างนะครับ ก็ ผมก็พยายามจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ตลอดนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ